nanlite forza 60B ดียังไงเหตุผลที่ดีทำไมถึงเลือกตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker เจอกันอีกแล้วนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้แนะนำกันไปเจ้าตัว forza 60B รุ่นใหม่โดยมีการ Unbox กันไปแต่คราวนี้เนี่ยผมจะมาบอกถึงเหตุผลดีๆนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเลือกใช้เจ้าตัว nanlite forza 60B ที่เป็น Bicolor ตัวนี้นะครับ เหตุผลดีๆข้อแรกเลยนะครับที่เราควรเลือกซื้อ nanlite forza 60B คือขนาดเล็กมากและน้ำหนักที่เบามากเล็กขนาดไหนเล็กเท่าฝ่ามือหรือน้ำหนักเบาขนาดไหนเบาประมาณอยู่ที่830 กรัมถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับว่า830 กรัมเนี่ยหนักประมาณไหนคิดซะว่าเราซื้อกล้อง mirrorless นะครับขนาดเล็กบวกเลนส์ kit สักตัวหนึ่งนั่นแหละครับซึ่งเทียบแล้วเนี่ยกับคุณภาพไฟและน้ำหนักกับขนาดที่เล็กขนาดนี้เนี่ยเรียกว่าเกินราคาจริงๆครับ เหตุผลดีๆข้อที่ 2 คืออะไรครับเหตุผลดีๆข้อที่ 2 ที่เราควรเลือกเจ้า nanlite forza 60B Bicolor ตัวนี้คือความสว่างนั่นเองครับ สว่างขนาดไหนผมขออนุญาตอธิบายเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันครับตัว nanlite forza 60B Bicolor ตัวนี้เนี่ยสามารถสร้างความสว่างได้สูงสุดถึง 13,830 ลักซ์เทียบเท่ากับหลอดทังสเตนขนาด 500 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสว่างเนี่ยสูงมากนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้มีกำลังไฟอยู่ที่ 60 วัตต์ด้วยที่ขนาดเล็กขนาดนี้นะครับแต่สามารถสร้างกำลังไฟและสามารถให้ความสว่างที่สูงถึง 13,830 ลักซ์เนี่ยเรียกได้ว่าให้ความสว่างที่เกินตัวมากๆครับ เหตุผลดีๆข้อที่ 3 นะครับที่เราควรเลือกซื้อเจ้าตัว nanlite forza 60B Bicolor ตัวนี้คือฟังก์ชันของเขานั่นเองครับเพราะว่าตัว forza 60B หรือ Bicolor ตัวนี้เนี่ยความสามารถพิเศษของเขาคือสามารถปรับอุณหภูมิสีได้นะครับตั้งแต่ 2,700 เคลวินถึง 6,500 เคลวินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีช่วงสีที่กว้างมากที่สำคัญสำหรับคนที่ต้องการใช้งานนะครับเพื่อสร้าง Mood and Tone หรือลุคที่แตกต่างจากงานปกตินะครับไฟ LED แบบ Bicolor เนี่ยสามารถช่วยในเรื่องตรงนี้ได้เราสามารถสร้างลุคที่แตกต่างจากเดิมได้และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวไฟ Bicolor นะครับด้วยความที่เขาเป็นไฟ LED Bicolor เนี่ยค่า SSI เนี่ยเขาจะสูงกว่าไฟแบบ Daylight เพราะฉะนั้นเขาจะให้ค่าสีที่เที่ยงตรงเกี่ยวกับ Skin Tone ได้มากกว่าไฟแบบ Daylight นั่นเอง เหตุผลดีๆ ข้อที่ 4 นะครับสำหรับเจ้าตัว forza 60B ตัวนี้คือค่า CRI และค่า TLCI นะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าใครไม่เข้าใจค่า CRI คืออะไรหรือ Color Rendering Index เนี่ยคืออะไร หรือ TLCI คืออะไรนะครับสามารถหาอ่านบทความนี้ได้ที่ Camera Maker นะครับหรือว่าใต้วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์บทความไว้ให้นะครับซึ่งข้อดีของเจ้าตัว nanlite forza 60B ตัวนี้ครับเขาสามารถสร้างสีที่เที่ยงตรงได้นะครับเพราะฉะนั้น CRI เนี่ยสูงถึง 96 และในขณะเดียวกันค่า TLCI สูงถึง 98 เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจในว่าสีที่ถูก reproduce จากไฟดวงนี้นะครับจะให้สีที่เที่ยงตรง โดยเฉพาะสีที่เป็นสีของ color skin tone นะครับซึ่งมีความจำเป็นมากๆในการใช้งาน cinema นะครับหรือว่าจะเป็นการถ่ายในแบบต่างๆก็ตาม เพราะฉะนั้นตัวนี้เรามั่นใจเรื่องความเที่ยงตรงของสีได้เลยครับว่าสีไม่เพี้ยนแน่นอน เหตุผลดีๆ ข้อที่ 5 นะครับสำหรับเจ้าตัว nanlite forza 60B ตัวนี้คืออะไร ปกติแล้วนะครับ ไฟที่เป็น LED light แบบ Spotlight แบบทั่วไปแบบนี้ครับ จะมีเอฟเฟกมาให้ในตัว ซึ่งปกติแล้วก็อยู่ประมาณ 4 เอฟเฟก5 เอฟเฟกไม่เกินนั้น นอกจากจะเป็นไฟที่เป็นขนาดใหญ่หรือเป็น Professional นะครับ คือรุ่นใหญ่ขึ้นไปเนี่ยที่จะมีเอฟเฟกเยอะ แต่เจ้าตัว nanlite forza 60B ตัวนี้ครับ ขนาดเล็กแค่นี้แต่ built in effect มาให้ถึง 12 แบบ เดี๋ยวนี้ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผม ตัวเอฟเฟกแรกนะครับจะเป็น Flash Effect นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างแสงให้ลักษณะเป็นเหมือนแสงแฟลชเกิดขึ้นนะครับในฉากวิดีโอของเราโดยที่เราสามารถปรับช่วงความเร็วของเอฟเฟกได้นะครับหรือแม้กระทั่งเป็นเอฟเฟกที่เป็นตัว Storm นะครับสร้างเอฟเฟกที่ให้ดูเหมือนฟ้าผ่าหรือฝนตกหนักนะครับแน่นอนครับเราก็สามารถปรับในช่วงของแสงที่ความถี่ได้นะครับว่าจะให้เกิดขึ้นเร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับผมหรือ Effect TV นะครับผม Effect TV นี่ก็ง่ายๆเลยครับเราสามารถ ทำเอฟเฟกที่ให้รู้สึกเหมือนว่าเรากำลังนั่งดูทีวีอยู่นะครับก็เหมือนเดิมครับเราสามารถปรับรายละเอียด detail ได้ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถหาหรือว่าทำเอฟเฟกต่างๆในการใช้งานได้ถึง 12 แบบเรียกว่ามีมาให้คุ้มเลยครับกับตัวที่ขนาดเล็กเท่านี้นะครับผม สำหรับเหตุผลดีๆ ข้อที่ 6 นะครับในการเลือกซื้อเจ้าตัว nanlite forza 60B Bicolor ตัวนี้คืออะไร ตรงนี้เลยครับ เจ้าตัว nanlite forza 60B เนี่ยออกแบบให้มีช่อง USB ครับ เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถอัปเกรดตัวเฟิร์มแวร์ของตัว nanlite forza 60B ได้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าเจ้าตัว nanlite forza 60B เนี่ยโดยทางบริษัท nanlite เนี่ยได้มีการวางแผนแล้วก็ที่จะพัฒนาตัวเฟิร์มแวร์ที่จะอัปเกรดความสามารถของตัวไฟเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าไฟตัวนี้จะตกรุ่น เพราะว่ามันสามารถอัปเกรดความสามารถได้ด้วย USB port ตรงนี้เองครับ เหตุผลดีๆข้อที่ 7 เลยครับ ตัวเล็กแค่นี้แต่มาพร้อมอุปกรณ์เสริมที่เยอะมากๆนะครับ อุปกรณ์เสริมมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถเลือกใช้ได้ในงานวิดีโอ หรือว่างานภาพนิ่งเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยครับ อุปกรณ์เสริมคือเจ้าตัว softbox นะครับ เป็นแบบ parabolic ขนาด 60 เซนนะครับ ใช้งานกับเจ้าตัว forza 60 ได้พอดิบพอดีเลยครับ อุปกรณ์เสริมตัวที่ 2 ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือ Fresnel นะครับ ที่มาพร้อมกับ barn door ซึ่งสามารถควบคุมทิศทางแสงและยังขยายความสว่างของแสง หรือเพิ่มกำลังแสงให้มากกว่า 13830 ลักอีกครับ อุปกรณ์เสริมตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้คือ nanlite Remote Control นะครับ ซึ่งเราสามารถ control เจ้าตัว nanlite เนี่ยครับได้มากกว่า 1 ตัวครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถเลือก Channel ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีไฟ nanlite นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 60B 60 200 300 500 หรือแม้กระทั่งดวงอื่นๆ สามารถ control ได้ด้วยรีโมทตัวเดียว หลังจากการที่เราตั้ง Channel ให้เรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์เสริมตัวที่ 4 ครับ ที่อยู่ในมือผมคือ Bowen Mount Adapter ครับผมถามว่าความสำคัญของเจ้าตัว Bowen Mount Adapter คืออะไร เนื่องจากว่าไฟหรืออุปกรณ์ทั่วไปส่วนใหญ่นะครับในท้องตลาดเนี่ยจะเป็นเมาส์ที่เรียกว่า Bowen Mount นะครับ แต่ nanlite forza 60 และ nanlite forza 60b แบบ Bicolor เนี่ยจะเป็น Bowen Mount ขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้กับตัว softbox ขนาด 60 เซนเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการเพิ่มขนาด softbox ให้เป็น 90 เซน 120 เซนหรือ 150 เซนก็ตามที่เป็น Bowen Mount เราจำเป็นจะต้องใช้เจ้าตัวนี้ครับ Bowen Mount Adapter ใส่เข้าไปนะครับที่บริเวณด้านหน้าของตัวไฟนะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถขยายจากเมาส์ที่เป็น Bowen ขนาดเล็ก ให้เป็นขนาดใหญ่ สามารถใช้งานกับ softbox ขนาดใหญ่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 90 นะครับ 120 150 สามารถใส่เข้าไปที่ด้านหน้าได้เลย โดยที่การยึดจะแตกต่างกันไปนะครับ เดิมทีเราสามารถยึดตัวขาไฟนะครับได้ที่ตัวนี้ของตัวมันเอง แต่ว่าพอเราใส่ Bowen Mount Adapter แล้วเนี่ยแนะนำนะครับให้เราสามารถยึดขาไฟที่ตัวนี้แทนนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างตัว softbox และก็ตัวไฟที่มีขนาดเล็กมาก อุปกรณ์เสริมตัวที่ 5 และ 6 ผมขออนุญาตแนะนำพร้อมกันนะครับ 2 ตัวนี้คือ battery holder นะครับ แต่ทำไมผมต้องอธิบายพร้อมกัน เพราะว่า battery holder ของตัว forza 60b Bicolor หรือ forza 60 ก็ตาม จะมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเป็น battery holder ที่เราสามารถใส่แบต Sony NPF ได้นะครับ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานสำหรับคนที่มีแบตขนาดเล็ก หรือแบตวิดีโอสมัยก่อนนะครับผม เราสามารถใช้งานเป็น battery holder ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟบ้าน สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นในเวลาออกกอง หรือว่าถ่ายงาน outdoor ต่างๆ หรืองาน wedding studio นะครับผม แต่อีกด้านหนึ่งในตัวผมนะครับ เป็น battery holder เหมือนกัน เพียงแต่จะไม่ใช้แบตเตอรี่ที่เป็น NPF แบตเตอรี่นะครับ แต่จะใช้เป็น V-mount แบตเตอรี่สำหรับคนที่มี ไฟอยู่หลายดวงนะครับและเป็นไฟระดับโปรหรือขนาดใหญ่เนี่ยแบตส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยจะเป็น V-mount แบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถนำ V-mount แบตเตอรี่เนี่ยมาใช้กับแบตเตอรี่ holder สำหรับตัว forza 60 ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีให้เลือกสำหรับตัวแบตเตอรี่ holder อยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับแล้วแต่ความชอบเลยครับว่าคุณใช้งานแบบไหนและมีแบตเตอรี่แบบไหนในมือสำหรับอุปกรณ์เสริมตัวต่อไปนะครับตัวที่ 8 เลยนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับเรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งเราสามารถสร้างเอฟเฟกต์แสงได้นะครับจากตัวโปรเจคเตอร์อย่างที่เห็นกันนะครับที่ผมอธิบายมาแล้วว่าเหตุผลดีๆทำไมเราต้องเลือกซื้อเจ้าตัว nanlite forza 60B Bicolor ในการใช้งานถ่ายภาพวิดีโอนะครับสำหรับมือใหม่ก็ตามหรือมืออาชีพก็ตามนะครับด้วยเจ้าตัวนี้มีฟังก์ชันที่รองรับการทำงานทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรืองานวิดีโอพร้อมคุณภาพที่เกินตัวระดับนี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับช่างภาพขนาดที่เล็กกระทัดรัดหิ้วไปไหนก็สะดวกไม่ต้องลำบากไม่ต้องกลัวว่าจะพกพาลำบากเราเห็นอุปกรณ์เสริมทั้งหมดแล้วนะครับเล็กมากใส่หลังรถไปได้สบายๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจเจ้าตัว nanlite นะครับติดต่อกันมาได้นะครับที่ Camera Maker นะครับเราเป็นตัวแทน nanlite อย่างเป็นทางการในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อกับเราข้อดีคือเรื่องของบริการหลังการขายและสินค้าที่ได้มาตรฐานของศูนย์บริการที่เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ Line Official Account ของ Camera Maker นะครับเพียงพิมพ์ @cameramaker นะครับแล้วก็ search หาคุณจะเจอเราทันทีแล้วก็กดปุ่มเพิ่มเพื่อนมาคุยกันได้เลยครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการติดต่อคือเว็บไซต์ของเรานะครับ www.cameramaker.co.th สามารถเลือกซื้อสินค้าทั้งหมดของ Camera Maker ได้ที่นั่นหรือถ้าอยากพูดคุยกับเรานะครับที่ปุ่มล่างขวามือนะครับของตัวเว็บไซต์จะมีปุ่ม Live Chat ให้เรานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาแล้วก็แชทคุยกับเราได้นะครับเราจะมีพนักงานคอยให้บริการตอบคำถามตลอดเวลานะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดยังหากันไม่เจออีกนะครับก็ลองดูได้นะครับที่ Facebook Page Camera Maker นะครับก็จะเจอเราอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางดีๆในการติดต่อเนี่ยมีให้พร้อมหมดแล้วนะครับถ้าชอบวิดีโอนะครับก็รบกวนช่วยกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ทาง Camera Maker ด้วยนะครับเราจะพยายามนำสินค้าในบริษัทมารีวิวหรือว่ามา test ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ